สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้จะพามาชม M6040 ครับ ปลูกอ้อยครับวันนี้ เนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ครับ คุณพ่อครับเป็นคนนำทีมเอง คุณพ่อของเสี่ยซูครับ แถวนี้ถือว่า งานแกเยอะพอสมควรครับ ทำงานฝีมือดีครับ ก็วันนี้ก็ทำงาน 6 ไร่ครับ ก็ฝีมือดีครับ งานเลยเยอะครับ ก็แถวบ้านผมก็จะตกประมาณที่ ไร่ละ 600 ครับรุ่นนี้ ดูหน้าเสี่ยสักหน่อยครับ หน้าตาหล่อเหลา ก็ด้านหลังก็ เอาไปไร่ละ 200 ครับ คนปลูกด้านหลังครับ ก็ถือว่าดินยังเปียกอยู่ครับ ก็พอดีแล้วครับ เริ่มปลูกมาตั้งแต่เดือนตุลาครับ ก็พอดีครับ เสี่ย โทรบอกมาให้ผมมาถ่ายคลิปครับ ก็พอดี ผมก็ว่างพอดีครับ เลยมาถ่ายให้ FC ทุกท่านได้ดูครับวันนี้ ก็ทำงานตอนบ่ายครับ วันนี้ ก็จะเป็นประมาณ สองหัวครับ ก็แถวบ้านผมปลูกกันเยอะครับ ก็เริ่มปลูกมาตั้งแต่เดือนตุลาแล้วครับ ก็ถือว่าฝีมือครับ ดูร่องครับ ตรงมากครับ ก็ต้นไม้ก็เยอะครับ ก็ทำงานลำบากนิดหนึ่งครับ ก็เสี่ยซูก็ถือว่างานเยอะพอสมควรครับ ว่างจากดันดินก็ ปลูกอ้อยไถไร่ตัวเองครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ